ครับพี่สุมีแฟรนไชส์กี่แฟรนไชส์ สี่แฟรนไชส์แต่สี่แฟรนไชส์นี้พี่สุไม่ต้องมาสอนเองเรามีระบบการสอนแฟรนไชส์ให้กับพี่สุทั้งหมดสี่แฟรนไชส์สี่คนนี่ครับสอนจะต้องทำยังไงทำยังไงทำยังไงให้แต่ละคนไปขยายแฟรนไชส์ของพี่สุเห็นไหมครับ ก็จะกลายเป็นพี่สุมีกี่มีกี่แฟรนไชส์ สิบหกแฟรนไชส์อัตโนมัติเลย เห็นไหมฮะแต่ลงทุนเท่าไหร่ครับ สองหมื่นห้าพัน คำถามต่อพี่สุครับเงินเข้ามาบัญชี สองหมื่นสองพัน เก็บเท่าไหร่
สองพันสี่
เก็บ สองพันสี่ร้อย สองหมื่น บริหาร เห็นไหมฮะ ต่างกันนะครับผู้นำหลายคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมีมีคำพูดเหมือนพี่สุเป๊ะเลย แต่ว่าเหมือนกันทุกคนไหมครับไม่เหมือนกันทุกคนครับบางคนครับได้มา หมื่นหกพัน เนี่ย เก็บ หมื่นหกพัน บริหารแปดร้อย แล้วกดสองรอบรอบละสามร้อย กดออกมาบริหารคน เงินแปดร้อยจะทำให้สี่คนเนี่ยเป็นแฟรนไชส์บริหารการจัดการเนี่ยเขาไม่เชื่อคุณนะครับเพราะอะไรเพราะคุณใช้เงินลงทุนน้อยแต่ถ้านักธุรกิจเขาจะใช้เงินครับสร้างคน วางแผนกับคนโดยอาศัยเงินที่เกิดขึ้นมาปั๊บนี่ครับเป็นคานผ่อนแรง คนจะทำงานได้นี่ครับหนึ่งจะต้องอิ่มจะต้องอุดมสมบูรณ์ไปด้วยของความในเรื่องของการ entertain ด้วยถูกไหมฮะ มาเดือนที่สามครับเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายที่พี่สุต้องจ่าย ถ้าเข้าบัญชีเอาตีไปเก้าหมื่นเลย เพิ่มอีกสี่ร้อยตีเป็นเก้าหมื่นเลยเก็บเท่าไหร่
หมื่นเดียวค่ะ
เก็บหมื่นหนึ่ง ถ้าเข้าบัญชีพี่เก้าหมื่นเนี่ยเก็บเท่าไหร่ อย่าบอกนะกูเก็บหมด เก็บเท่าไหร่ เก็บหมื่นหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเขานำร่องมาหมื่นหนึ่งกูก็ต้องหมื่นแล้ววะ เพราะพี่สุนำร่องมาหมื่นหนึ่งนะฮะเก็บเหมือนกันทำไมถึงต้องเดือนสุดท้ายต้องเก็บ ต้องจ่ายเดือนสุดท้ายพี่สุรู้ไหมครับ ผมสี่คนเนี่ยครับ ในขณะที่พี่สุรับแปดหมื่นเก้า พวกผมรับเท่าไหร่ สองหมื่นสอง แล้วพี่สุเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายครับที่จะเอาเอาเงินมาบริหารคนครับกลายเป็นทั้งหมดครับเท่าไหร่ครับ องค์กรเท่าไหร่ครับสองร้อยห้าสิบหก พี่สุรับสามแสนห้าแต่พวกผมรับเท่าไหร่ นี่นี่นี่คนละแปดหมื่นเก้าหมื่นพี่แล้วนะ จบละและเดือนสุดท้ายครับพี่สุมีคนทั้งหมด หนึ่งพัน กับยี่สิบสี่แฟรนไชส์ ไม่ขายของสักกล่อง และเดือนนี้พี่รับหนึ่งล้านสี่ บวกกับ สามแสนห้า บวก แปดหมื่นเก้า บวก สองหมื่นสอง บวกกับ หมื่นหก รวมแล้วทำงานแค่ห้าเดือนรับเกือบสองล้าน ไม่ขายของสักกล่องไม่ขายของสักชิ้นง่ายไหมครับ ชวนอย่างเดียวให้โอกาสเพื่อนอย่างเดียวว่ามาดูไม่ต้องไปยัดเยียดหรือไม่ต้องไปขายนั่นคนคนเขาจะไม่ชอบกับการบังคับ ผมทำธุรกิจผมทำง่ายผมไม่บังคับใครนะ เขาพอใจที่เท่าไหร่ปล่อยเขาซื้อใช่ไหมฮะ เรามาให้ความรู้แค่ว่าใช้อย่างไรให้เกิดผลลัพธ์ คนไหนมีปัญหาสุขภาพก็ให้เขาใช้แล้วทีนี้ถ้าเปรียบเทียบของโครงสร้างถ้าใครลงเอมารอนทำเหมือนกันนี่ครับเราจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของผลลัพธ์ นี่อันนี้คือไม่ได้ได้แค่นี้ฮะสูงสุด ถ้าเป็นตำแหน่งโกครับแทนที่จะได้ตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็รับไม่ได้เหมือนกันได้แค่นี้ครับ เพราะมันฟิกจ่ายอันนี้คือการเสียโอกาสนะ ที่ auto ship ที่ผมคุยอันนี้สุดท้ายแล้ว นี่สุดท้ายแล้วครับ